<laughs> ตุ่มเอ้ยไม่โดนโถเอ้ย เอ้าโดนระเบิดตัวเองเฉยเอ้าโดนระเบิดเอ้ยโดนระเบิดตัวเองเฉย เฮ้ยของเยอะจัดของเยอะจัดคนเนี้ย เฮ้ยโห อืมสวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาอยู่ในเกม Super Bomberman R Online หลังจากตอนนั้นผมก็ไม่ได้เล่นอีกเลยนะ เล่นตาสองตาแล้วก็ไม่ได้เล่นเลย วันนี้เราจะมา เล่นกัน หาห้องแป๊บ
จริงเหรอ
เออนี่ จะบอกเลยพวกเนี้ยไอเนี้ยทีเด็ด <laughs> แต่ละตัวมันมี passive หรือ skill ไม่เหมือนกันนะครับทุกคนไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยหายตัวได้ใช่ไหม ส่วนตัวเนี้ย ยังโหด โหดก็ไม่รู้นะ แต่ผมว่าเป็นตัวฟรีที่น่าเล่นตัวหนึ่ง เดี๋ยวน่าเล่นยังไงเดี๋ยวไปดูเลย ไป ไปดิ มา เริ่มกันเลยทุกคน โอเค ไอ้ไอ้ตัวนี้ตัวไฟก็จะระเบิดเบาๆหน่อยนะครับ ไม่หน่อยละมากเลยระเบิดเบามาก ระ <laughs> เบิดเบามาก โอเคครับต้องเล่นระเบิดสองอันให้มันคุ้ม อุ้ย เพื่อนไม่เอานะไม่เอาจะทำเรา เฮ้ยแม่งขังเราดูดิโอ้แม่งก็รู้มาก โคตรปั่นประสาทได้ เล่นกับเราจ้ะ <laughs> โอ้แม่งปั่นจัดทีนี้ปั่นจัดทุกคนเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเนี่ยโหไม่ดูดิเขาเขาจะเข้ามาเอาเลยนะ เดี๋ยวเราได้ระเบิดสองลูกก่อน รอเรามาได้ระเบิดสองลูกก่อน แม่งเจอนี่ไงสมนาเอ้ยโหแม่งพังหมดเออ เออ อือเดี๋ยวนะเราไม่ระเบิดลูกเดียวตอนนี้ ดีอย่าโดนไปเลยสตันหนึ่งทีเออ นี่เออสมหน้าเป็นไง เราตันไม่ได้นะครับทุกคน ขี้โกงนักนะ เออ โอ้ยโอเค เฮ้ยมันมันมันมีหลายห้องทุกคนดูจากขวาขวามือซ้ายมือได้มันจะมีห้องแบบหลายคนอะทั้งหมดมีหกสี่คนตอนนี้เหลือสี่สิบสองเอ้ยสี่สิบหกคนละ ผมบอกเลยว่าเดือดจริง เออ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจแกล้งนะเพื่อน โหดูแต่ละคนไฟแรงๆทั้งนั้น แล้วดูเรา ไฟเรากระปิดหนึ่ง โอ้โหดูดิ โอ้โห เฮ้ยไฟเราก็ได้อยู่เนี่ยได้บ้าเลยเนาะ โอ้โหดูคนนี้ดูไฟคนนี้โอ้โห แม่งจะอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตายอ่ะ เดี๋ยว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 ไม่มีทางเราหนีเดี๋ยว เออ เราเดินทางสายกลางครับทุกคน ไอ้อุ้ยโหแม่งตายเลยแม่งเอ้ยโอเคเดี๋ยวรอบนึง เฮ้ยเกิดมาตายไม่ตายครับทุกคนเดี๋ยวอืมมันเข้มมากทุกคน โอ้โห โอ้โหดูดิ แม่งเขาเล่นกันเขาเล่นดีมาก เพราะฉะนั้นเราจะ ไม่ดู <laughs> เราจะออกไปเริ่มใหม่ น่าจะนานนะทุกคน มาแล้ว ปักมอมมาเชีย คือถ้าเรามีระเบิดสองลูกมันจะดีมากเว้ยทุกคน โอเค ขอขอของดีๆบ้างเถอะ โอ้โหดูดูระเบิดคนนี้ดิสีม่วงอย่างเท่ นินจาฮาโตริ เดี๋ยวนะมันระเบิดแรงปะเนี่ยโอ้ยได้อยู่ เฮ้ยเราจะมาปิดกล่องมาเพื่อน ออกโซ่ยโอ้โหระเบิดเขาโอ้ยเกือบ เออเออ เออเออ <laughs> ตุ้มโอ้โหไม่ตุ้มอ่ะโอเคเนี่ยมันสตันมันเกลียนเงี้ยครับทุกคน เหลือสิบสี่วิคอง ปลอดให้ได้นี่ เฮ้ยโอ้แรงแรงอยู่ระเบิดแรงอยู่ เฮ้ยไอ้ไอ้เลวเฮ้ย มันมันจะมาหาเราไปแม่ง มันบอกเฮ้ยมีห้องอื่นมาว่ะ เฮ้ยพอแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาไม่เอา อย่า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  อืม นี่ไงวะดิ เออ เออเออเออเอาดิเอาดิเออเอาดิอุ้ยโอ้มันตันให้เรามึนเว้ยทุกคน แม่งอย่างแม่งอย่างแบบ โอเค ผมผมจะไม่พูดเยอะแล้วกันแม่ง เกรียนว่ะ ต้องเราอะวงกว้างบอกเลย เฮ้ยไม่เกือบโดนระเบิดตัวเองเดี๋ยว โอ้โหเกือบเดี๋ยวกำลังเพลินๆเฮ้ยคนนี้ไม่เอานะห้ามห้ามห้ามฆ่าเรานะเรามาดีเฮ้ยอะไรวะ อะไรวะเดี๋ยว เออ เออไปไป กลับไปเออ เออ ถ้าไม่มีระเบิดสองลูกอะได้อยู่ทุกคนมันมันจะง่ายมาก ถ้าสตันเราแบบ <laughs> มีคนกลัวเนาะโอเคเราฆ่าใครไม่ได้ทุกคน แต่เราก็อยู่สามแปดคนเลยนะ โอเค ไปเหอะโอ้โหอย่ามาเลยไปเหอะโอ้โหดูดิไอ้คนเมื่อกี้พอใกล้หมดเวลาอะแม่งวิ่งใส่เราเลย เหี้ยปะ เหี้ยเนาะ เหี้ยจริง โอเค ได้ได้ได้อยู่ครับตรงนี้ได้อยู่ มีสามคนในห้องนี้เออ มันเป็นเวลาเก็บของที่ดีมาก โอเค เราก็จะชิวๆกันไป ทุกคนก็จะชิวเราก็จะชิว เออ ตุ่มเอ้ยไม่โดนโถเอ้ย นี่นี่เนี่ยมันโหดตรงนี้แหละเดี๋ยวเดี๋ยว โอเคยังไงแล้วก็มี เอ้าโดนระเบิดตัวเองเฉยเอ้าโดนระเบิดเอ้ยโดนระเบิดตัวเองเฉย เฮ้ยของเยอะจัดของเยอะจัดคนเนี้ย เฮ้ยโห เออ แม่งเอ้ย เออ เออโดนไปโดนไปเออแม่งอุ้ยแม่งอุ้ยดูดิ เกือบเกือบเกือบ ได้อยู่โอเค สิบแปดคนแล้วครับทุกคน สิบแปดคนแล้ว ไหวปะอุ้ยแมวแมวแมวเราแม่งสู้ใครแมวอย่ามาเยอะ อย่ามาเยอะเลยเพื่อน โอ้โห โอ้โหดูดิดูมันเล่น โอ้โหนี่ไอ้นี่ดูดูนี่มันเล่น นี่ไงมัน อันนี้อ่ะเออตาเออนี่ไงมันเล่นกับเราอย่างเงี้ย แหมเราสันติมันอะสันอะไร สันนอกสันใน โอเคตายคนนี้ตาย บึ้มเอ้ยไม่ตายเหรอวะเฮ้ยเดี๋ยวอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยอุ้ยโอ้โหทะลุหูเห็นไหมเฮ้ยมีไอ้นี่น้องไก่ขี่ด้วยน่ารักมากเหมือนตอนเด็กเลยโอ้โหเมื่อกี้แต่ พลาดว่ะทุกคน แม่งเอ้ย โอ้โหเดี๋ยวผมขอดูหน่อยนะดูดิมีสัตว์ได้ขี่ด้วยไหม อือหือ <laughs> อย่างน่ารักอะ เหลือแปดคนครับ ลืมไปเลยนะว่าไอเนี่ยมันมันมีลูกที่มันแต่แต่ผมไม่รู้ว่าอะไรมาทะลุกำแพงไงมันทะลุหินนะทะลุบล็อกได้นะปกติที่เคยเล่นอะตอนเด็กมันเป็นหนามเว้ยไอตัวหนามมันจะทะลุบล็อกเลย แต่เมื่อกี้ไม่สังเกตไงน่าจะหลบหลังกำแพงในกำแพงเนี่ยที่ไม่ที่ไม่ใช่บล็อกอะ อืม เหลือแปดคนครับห้องละสี่ โอเคห้องนี้ก็อีกห้องนะเราดูห้องนี้ก่อน ห้องนี้มีตัวขี่ด้วยน่ารักมาก ขี่สัตว์มันไข่ อุ้ย โอ้ยเกือบโดนโอ้ โยนได้แล้วโยนใหญ่เลยนะไอตัวซ้ายมือนินจาปะ โยนได้แล้วโยนใหญ่ ปั่น เนี่ยทะลุเลยปะ หนามอย่างโหด ดูนะคอยดูบล็อกเห็นปะทะลุเลย โอ้โหไปหวันคนหนึ่ง เออเกิดแล้ว ไอเราเราตายได้ครั้งเดียวนะครับ ใช่ไหมใช่เออตายตายได้ครั้งเดียว ผมไม่รู้ว่าถ้าเริ่มใหม่แล้วมันจะรีหัวใจให้ไหมแบบแบบว่าตายตายได้อีกรอบหนึ่งเรื่อยๆหรือเปล่าถ้าจบแมตช์หนึ่งไม่น่าไม่น่ารีเนาะ เหลือสี่คนแล้วครับ ห้องนี้เหลือหนึ่งห้องเมื่อกี้เหลือสามโอเค เขาต้องมารวมมาแล้วเหลือห้องเดียว ห้องนี้ห้องนู้นอ่าห้องนี้ครับเดี๋ยวอีกคนก็จะเดินมาทางซ้ายนี่มาละ โอเคสี่คนสุดท้ายครับผมเชียร์ใคร ไม่เชียร์ <laughs> ไม่ได้เข้ารอบไม่เชียร์ ถ้าเรายืนตรงหินนี่ตอนมาลงมานี่คือ stun เลยนะ <laughs> มันทับหัวเราได้เฮ้ยทะลุปะเนี่ยโอ้โหดูดิเห็นไหมเห็นไหม หนามแม่งอย่างแรง ตัวตัวนินจานี่ ตายแล้วนะ อุ้ย อุ้ยโอ้โห ดูตัวขี่สัตว์เมื่อกี้คือแบบ แบบเล่นดีมาก อ๋อเมื่อกี้สัตว์มันมารับแทนรับได้เบ็ดแทนรอบครั้งหนึ่งใช่ ดีว่ะ ใช่ไหมถ้าผมเข้าใจผิดขออภัยนะครับ อืมดูดิอย่างนัวดูดิเหลือสี่คนอยู่เลย สองนาทียาวๆคือถ้าหมดเวลาแล้วใช่ป่ะไอ้ขอบขอบอะบล็อกมันจะลงมาทับเรื่อยๆเว้ย ผมเคยดูอยู่ ดูดิพอยนี่หมดก็ ต้องอาศัยความไวครับ อาศัย skill play ให้เอเหวียงดู <laughs> ทับหัวตัวเอง เนี่ยถ้าถ้าเล่นตัวผมเนี่ยมี stun นะผมวิ่งเข้าไป stun เนี่ย วางกับดักซ้ายขวาจบเลย เดินไม่ออก ถ้าเขาไม่มีเตะไม่มีแบกไม่ไม่มีต่อยไม่มีอะไรนะ ไปไหนไม่ได้ อู้เด้งไปเด้งมานี่เนี่ยบล็อกลงมาแล้วเห็นปะ ผมไม่คิดว่าจะลงมาเร็วขนาดนี้ไง นี่ก็เวลาหมดก่อนค่อยลง แต่เหลือสี่คนอยู่อ่ะ คือถ้าไม่มีอะไรลงมาก็คือเฮ้ยตายแล้วหนึ่งเหลือสาม อีกคนหนึ่งกำลังเกิดครับ เฮ้ยเกิดละเหลือสามคน ตอนเกิดได้ไปอะไรที่เสียเปรียบมากเพราะว่าเราเราเหมือนเป้านิ่งเลยอะตอนเกิดอะ เอาไงเอาไงดีเอาไงดีเราสองคนเอาไงดี ตาย <laughs> ไปยืนให้ทับทำไมวะ คนที่ชนะน่าจะเป็นคนที่ขี่สัตว์ ชนะเฉยวะ โอเคครับคลิปนี้สั้นๆผมว่าแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับทุกคน